สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure คือผมครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ อีเวนต์ใหม่ครับ ซึ่งจะมาหลังจากอีเวนต์ของโดฟามิงโกจบลงไปครับ ได้มาแล้วครับ ซึ่งเป็นกาชาครับที่ผมคิดว่าหลายคนแหละรอคอยมากๆครับ นั่นก็คือกาชาของสาวๆครับ กาชาของนามิจัง and โรบินจังครับ ซึ่งเป็น หก ดาว พุดดิ้งจัง หก ดาวครับจ่าทาชิงิจัง ห้า ดาวครับ แล้วก็อันมิดาครับ ห้า ดาวนะครับ ไอ้เจ้าอันมิดาเนี่ย ถ้าผมออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะครับ ผมไม่แน่ใจด้านการออกเสียงมากๆเลย อันมิดา มิดานะอะขอเรียกสั้นๆเลย มิดาแล้วกันนะ <laughs> ขอตัดไปเลย มิดาแล้วกัน ซึ่งเป็นกาชาใหม่ครับ และก็กาชานี้เป็นกาชาฉลอง หกสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ หกสิบ ล้านดาวน์โหลดแล้ว เย้ ก็กาชานะครับ เป็นกาชาที่มีกาชาฟรีด้วย นี่เลยกาชาฟรีหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือกาชาฟรีนะครับ ซึ่งเป็นกาชาฟรีของเหล่าตัวละครสาวๆครับ แล้วก็เป็นกาชาฟรีฉลองครบรอบ หกสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ global ของเรา และนี่คือกาชาของ part ที่หนึ่งครับ กาชา part ที่หนึ่ง กาชา part ที่สอง ซึ่งกาชาใน part ที่หนึ่งครับ จะมีไอ้เจ้าโรบินจัง and นามิจังด้วย แล้วก็พุดดิ้งด้วย ส่วนกาชาใน part ที่สองนั้นจะเป็นกาชาของโรบินจัง and นามิจัง แล้วก็ลูฟี่ทาโร่ and โซโลจูโร่นะครับ ส่วนกาชาใน part ที่สามครับก็เป็นกาชาของสองผัวเมียครับพุดดิ้งจัง and ซันจินะครับ <laughs> กาชาสองผัวเมียครับ ก็ทำออกมาได้เหมาะดีนะ เหมาะมากๆเลยอ่ะ คือแบบพุดดิ้ง and ซันจิเงี้ย โอ้โห เหมาะมากๆเออเนาะทำไมบันไดถึงไม่ทำร่างเป็นพุดดิ้ง and ซันจิเป็นหกดาวเลยนะ น่าจะแจ่มเนาะ แต่ร่างห้าดาวมีแล้วนะ เคยมีแล้วครับพุดดิ้ง and ซันจิห้าดาวเคยมีแล้ว แต่หกดาวเนี่ยน่าสนเนาะ ก็กาชาใน part ที่สามครับก็คือกาชาของพุดดิ้งจังหกดาว แล้วก็กาชาของซันจิสเตลแบ็กหกดาวนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ซึ่งกาชาพวกนี้ครับจะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ มาในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้กาชาฟรี กาชา part หนึ่ง สอง สาม อ่า part หนึ่งจะมาก่อนนะครับ part สอง part สามก็จะตามมาที่หลังนะครับ ซึ่งกาชา part หนึ่งกับกาชาของฟรีเนี่ยมาวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะ ยี่สิบเก้า นะครับ ย้ำเลย ยี่สิบเก้า นี้กาชามาแล้ว กาชาของสาวๆครับ ซึ่งกาชานะครับเป็นกาชาที่ rate ออกใบแดง สอง เท่า หรือคูณ สอง ครับ rate ออกใบแดงคูณ สอง ซึ่งอาจจะ สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่ามันก็ ถ้าดวงแย่ก็เกลือแหละ <laughs> ผมลองมาหมดแล้ว แต่ก็ดีครับ ค่อนข้างจะดีเลย ดีกว่ากาชาในปัจจุบันมากๆ เพราะกาชานี้ rate สองเท่า แถมมีตัวละครใหม่ๆมาด้วยถือว่าดีมากๆครับ และกาชานี้ครับเปิดครั้งแรก สามสิบ เพชร เปิดครั้งที่สามการันตีใบแดงหนึ่งใบนะครับ ก็ปกติเลย ก็นี่ครับ อ่าโรบินจัง and นามิจังครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่อืมน่าได้น่าโดนมากๆ <laughs> แต่เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าสกง skill มันใช้งานยาก นิดนึงไม่นิดอ่ะ ค่อนข้างจะใช้งานยากอยู่และก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ แต่มันน่าได้มากๆ <laughs> เอาตรงๆเลยมันน่าได้มากๆ ตัวคู่ตัวใหม่ครับโรบินจัง and นามิจังหกดาวครับ แล้วก็ พุดดิ้งจังหกดาวครับ ซึ่งไอ้เจ้าพุดดิ้งเนี่ย เป็นตัวละครที่ผมคิดว่า skill เนี่ยค่อนข้างจะแปลกและดีมีประโยชน์มากๆ มีประโยชน์น่าจะดีกว่านามิจัง and โรบินจังอีกด้วยซ้ำครับ และก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าถ้าได้มาเนี่ยน่าจะได้ใช้งานบ่อยๆนะครับ ซึ่งสกง skill เนี่ยไปอ่านเอาเลยครับ อยู่ในกลุ่มเลยครับ อัลบั้มที่ สองพันแปด อัลบั้ม สองพันแปด ครับ ลองไปหาอ่านกันนะครับ ผมแปลไว้แล้ว ซึ่งมัน skill มันค่อนข้างจะยาวครับ ไปอ่านกันดูนะ แล้วก็จาทาชิงิจัง ซึ่งเป็นร่างห้าดาวครับ ก็ดูสดใสดีนะจากแกเนี่ย แล้วก็ไอ้เจ้าบิด้าเนี่ย <laughs> อาบิด้าเนี่ย ก็เป็นร่างห้าดาวครับ ก็ตัวละครใหม่ก็มีประมาณนี้นะอาบิด้าจาชาชิงิ พุดดิ้ง อ่านายมิจัง and โรบิน โอ้โห น่าได้น่าโดด <laughs> กาชานี้ย้ำอีกทีครับ กาชานี้ rate สองเท่าครับ แล้วก็มีกาชาฟรีให้หนึ่งครั้ง ซึ่งจะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ กาชาของเราสาวๆนะครับ แล้วก็กาชาต่อไปครับ คือกาชา support ครับ เป็นกาชาที่เอาไว้หาตัวละคร support ซึ่งกาชา support ครับ จะมาในวันที่หนึ่งนะครับ กาชา support จะมาในวันที่หนึ่งซึ่งจะมีตัวละครใหม่ครับ ก็คือน้องต่ายครับ น้องต่ายห้าดาว ซึ่งเป็นตัวละคร support ซึ่งน้องต่ายนั้นก็น่าได้น่าโดนเหมือนกันนะ <laughs> ก็เป็นน้องต่าย support ครับ ซึ่งจะหาได้เฉพาะกาชา support แบบนี้เท่านั้นนะครับ น้องต่ายตัวละครนี้ กาชาปกติหาไม่ได้นะครับ น่าได้จัง <laughs> แล้วก็กาชา support ครับจะมาในวันที่อ่าหนึ่งเออวันที่หนึ่ง กาชา support มาในวันที่หนึ่งแล้วก็เปิดครั้งแรกสามสิบเพชรเปิดครั้งที่สองเพิ่ม rate ออกตัวละคร support ครั้งที่สี่ก็เพิ่ม rate ออกครั้งที่สามก็การันตีใบแดงนะครับก็เป็นกาชา อ๋อไม่ใช่เพิ่ม rate ออกการันตีตัวละครที่ support อ่ะการันตีตัวละคร support หนึ่งตัวเปิดสองครั้งการันตี support หนึ่งตัวก็ถ้าคุณจะเปิดจริงๆเปิดสักสองครั้งก็น่าจะมีลุ้นครับที่ได้น้องต่ายร่างใหม่ร่างนี้ซึ่งถ้าไม่ได้น้องต่ายได้ได้พวกเซงโงคุหรือเจ้าน้องสาวจมูกยาวเนี่ยก็ได้อยู่ เพราะกาชา support เนี่ยตัวละคร support ทุกตัวละครนั้นค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์แต่ก็เป็นกาชา support ที่น้อยคนจะเปิดครับเพราะคนส่วนมากนั้นก็จะไปเน้นกาชาพวกนี้กันซะมากกว่าเนาะเพราะกาชานี่มันก็ เป็นกาชาที่เป็นตัวละครเอาไว้เล่นและก็ rate กาชาสองเท่าด้วยก็ดูดีกว่าเยอะเลย กาชาหกดาวมาในวันที่ยี่สิบเก้ากาชา support มาในวันที่หนึ่ง แล้วก็ข่าวสารของด่านของบอนนี่ครับด่านของบอนนี่มาในวันที่สามนะครับด่านบอสของบอนนี่มาในวันที่สามนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าบอสบอนนี่เนี่ยเห็นเขาว่ามันยากนะครับผมก็ไม่รู้สิว่ายากหรือเปล่าแต่ก็เป็นบอสตัวละครใหม่นะครับบอสตัวละครใหม่มาในวันที่สามนะครับเน้นย้ำมาในวันที่สามคือผม ต้องเน้นย้ำวันหน่อยครับเพราะเดี๋ยวมีคนมาถามอีกว่าพี่ครับมาวันไหนคือผมต้องเน้นครับเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ยินกันสามนะ <laughs> เน้นย้ำ และก็ด่านของเพโลนาครับเป็นด่านตัวละครฟรีของเพโลนาซึ่งมีความยากอยู่ที่สามดาวเองก็เป็นด่านง่ายๆครับลงไปเก็บเพโลนานะครับ ก็ด่านของเพโลนาจะมาในวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้าเลยพร้อมกับกาชาของนามิกับโรบินเลยครับมาในวันที่ยี่สิบเก้านะครับอาด่านของเพโลนา และก็ด่านเก็บสมุดครับด่านเก็บสมุด skill ไม่ตายของพวกไคโดพุดดิ้งนามิจัง and โรบินจังครับก็จะมาในวันที่ยี่สิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นด่านง่ายๆเลยแค่สองดาวเองครับก็ถ้าใครครับที่ต้องการหาสมุด skill ไม่ตายของพวกไคโดพุดดิ้งหรือนามิจัง and โรบินจังครับก็ลงไปเก็บกันได้ก็มาในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับอยู่กันยาวๆสามสิบอ่ะยี่สิบแปดวันสิยี่สิบแปดวันนะครับยาวๆกันไปเลย ก็ประมาณนี้ครับย้ำอีกทีครับด่านของหาสมุดมายี่สิบเก้า ด่านของเพโลนามาในวันที่ยี่สิบเก้า ด่านของบอสโบนนี่มาในวันที่สาม ด่านของไอ้ด่านเลยกาชา support กาชา support มาในวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็กาชาของตัวละครใหม่หกดาวตัวละครใหม่นามิจัง and พุดดิ้งจังและก็กาชาฟรีมาในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับยี่สิบเก้านี้เลย แล้วก็ไอ้เจ้าอีเวนต์กิจกรรมฉลองครบรอบหกสิบล้านดาวน์โหลดเนี่ยน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับพวกแจกพงแจกเพชรน่าจะมีอีกเพิ่มเติมเดี๋ยวก็รอฟังข่าวแบบเป็นทางการนะครับแต่ก็วันที่ยี่สิบเก้านี้เตรียมพงเตรียมเพชรเปิดกาชาได้เลยครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่เราเก็บอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ